โอ้ยธรรมดาจะที่ไหนอย่างนี้ต้องรอดูเงินเว้ยเดี๋ยวออกมารูปไหนไม่รู้เลยครับมาดู big win mega win ฮะโอ้โหเล่น2ตา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
สวัสดีครับทุกท่านนะฮะวันนี้เฮียเข้มสายปั่นมาอีกแล้วนะเมื่อวานนี้เรามีกำไรจากการเล่นสล็อตนะฮะเมื่อวานเราลุยค่าย PG มามีกำไรนะฮะวันนี้เฮียเข้มนะฮะอยู่กับเกมสล็อตที่มีชื่อว่า Money Train 2 นะฮะ เงินบนรถไฟนะฮะ <coughs> ภาค 2แล้วก็ที่สำคัญนะฮะขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราด้วยนะฮะ อันนี้ Money Train เนี่ยเป็นเกมอยู่ในค่าย Relaxgaming นะค่ายฝรั่งเขาเรียกว่าค่ายฝรั่ง นะฮะรถไฟฮะ ทุนผมวันนี้มีเท่าไหร่ 14,000 นะผม เดี๋ยวลุ้นกันดูนะฮะ 10,000 ขอจดยอดก่อน 14,390 บาท เราจะเล่นแบบซื้อ feature buy นะฮะเดี๋ยวขอหมุนดูสักรอบกัน หมุนสักนิดสักหน่อยนะฮะเพื่อเป็นประโยชน์กับชีวิต ดูหน้ามันโอ้โหขนาดหมุนธรรมดานี่3รอบมันยังไม่อยากจะจ่ายเลยนะ <laughs> แม่งเอ้ยถ้าซื้อ feature อนาคตจะเป็นยังไงวะ เล่นกันที่ bet 15 บาทก่อนนะฮะ เล่นต่ำๆไปก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนค่อยๆเล่นไป เดี๋ยวอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรมันมี rare item ให้ด้วยนะ Money Train 2 เริ่มที่คูณ1คูณ1ตอนนี้เรามีอยู่3คูณนะฮะ15 บาทคูณ3ไปเลยอ้าวมีตัวดูดนะ collector ฮะอันนี้เขาเรียกว่า rare item นะเว้ย แม่งหมุนอย่างเร็วเลยนะผมใส่เทอร์โบนะฟุบฟับฟุบฟับเลยนะกาว่ามาแล้วแตกอย่างไว อันนี้คูณที่32เอาไตหาครั้งสุดท้ายแม่งเอ้ยไม่เข้า <laughs> Big win big win ไป80โอ้โห เวรกรรม เอาเทอร์โบออก ผมว่าการใส่เทอร์โบเข้าไปมันหมุนเร็วเกินไปนะฮะ โปรแกรมมันจ่ายเราไม่ทันนะฮะ 2,500 ฮะ ซื้อใหม่นิดนึงนะไม่ได้ใส่เทอร์โบแล้วไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะฮะ Money Train ไป ลุย เข้าไม่เข้านะรอบ2เข้าไม่เข้าไม่รู้อ่ะ รู้แต่ว่าต้องลุ้นกันเอง3 โอ้ครั้งสุดท้ายให้หมุนเนี่ยเข้านะถ้าเข้ามันก็จะได้กลับมา3นะ โอ้ยกลับมา3หมุนอีกทีนึง เนี่ยเรามีโอกาสแค่3ครั้งนะต้องเข้านะมันก็จะกลับไปที่3ใหม่ถ้าไม่เข้าโคตรซวยเลยนะจะบอกให้ และ item ผมไปไหนวะคูณสี่แจกแจกแจกดึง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 แจกมันต้องอย่างนี้เว้ย collector คูณ3อะไรอะอะไรอะ ดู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  ปัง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 โอ้ยแม่งไม่แน่แล้วเว้ย มุ้ยมุ้ยไม่แน่อาจแตกตานี้เลยก็ได้นะนี่คูณไป681นะไม่รู้อะ เข้ามันต้องคูณมาคูณมาลูกพี่ เอาขยายครับขยายช่องฮะ แม่งขยายทำไมขยายแล้วไม่ให้เร็วเร็วเร็วเข้าด้วย อีกทีรอบสุดท้ายอย่านะอย่าว้าวนะ โอ้ยได้ครับกลับมาคูณ3เหมือนเดิมครับ โอ้ไม่เข้าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเหนียวอย่าเหนียวมันต้องอย่างงี้ มาเรื่อยๆนะโอ้โห collector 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 ดูดจะดูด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 โอ้โหแม่งโคตรเถื่อน คูณ1,390ได้89 1,389แล้วอ่ะไม่รู้มันจะยังไงนะตานี้นะ โอ้ยธรรมดาจะที่ไหน อย่างนี้ต้องรอดูเงินเว้ย เอาเฮ้ยอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะมันดูคุ้มอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวออกมารูปไหนไม่รู้เลยครับมาดู big win mega win ฮะโอ้โหเล่น2ตา 34,000โอ้ยหยุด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  34,725 บาทแม่งแตกอย่างโหดแสง โอ้โหบ้าไปแล้วนะครับ อย่างเถื่อนนะฮะ โอ้โหทุนมีแค่ 14,000เองนะ โอ้มีแค่ 14,000ฮะตอนนี้ได้ไปแตกมา 34,700ครับผม โอ้ดูยอดนะฮะตอนนี้ยอดรวมผมอยู่ที่ 45,450 ครับโอ้แม่งแตกมา 31,000 นะครับ แตก 30,000นะเล่น2ตามันนี่คาร์ดแม่งโคตรเถื่อนเลยนะเกมนี้ เข้าง่ายจ่ายไวฮะแนะนำเลยนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะเฮียเข้มขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
แก๊งตามใจ